รู้หรือไม่ พระภิกษุที่กระทำผิดบางอย่าง จะขาดจากความเป็นพระโดยสิ้นเชิง สิ่งนี้เรียกว่า อาบัติปาราชิก คือการละเมิดวินัยสงฆ์ขั้นร้ายแรง มีอยู่สี่ข้อ ได้แก่ 1. เสพเมถุน มีเพศสัมพันธ์ 2. ลักทรัพย์ ขโมยของมูลค่าตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป 3. ฆ่าคน มีเจตนาฆ่ามนุษย์ให้ตาย 4. อวดอุตริมนุสธรรม แอบอ้างว่าบรรลุธรรม ทั้งที่ไม่จริง ฟังดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆ แล้ว นี่คือสี่บาปที่ฆ่าศีลธรรมในใจเราได้เหมือนกัน แม้ไม่ใช่พระ แต่ถ้าเราย่ำยีจริยธรรม ใจก็อาจตกนรกทั้งเป็น อย่าปล่อยให้ความมืดครอบงำ รักษาความดีในใจไว้ให้มั่น จัดทำโดย สาธุ AI